ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game For Fun และในวันนี้เราก็อยู่กับเกม Oddmar ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะก็ขออภัยด้วย แล้วก็เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ยังไม่ได้ตัวเต็มซะด้วย เพราะว่าเราต้องไปซื้อนะ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อไง ก็เลยเป็นแบบ เล่นได้แค่แบบ เหมือนแบบเป็นแค่ได้แค่ด่านเดียวเหมือนแบบอ่ะอยากให้ต้องไปดูในเกมครับ ถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไง ก็ไปกันเลย ไปดูกันเลยว่าภาพมันจะสวยแค่ไหน ผมว่าดูแค่หน้าปกคลิปเนี่ย แค่เนี่ยแค่ตอนเปิดภาพสวยละ มีอาชีพผมว่าเล่นไปแล้ว อ่าเนี่ยผมก็เล่นไปแล้วนะ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ไอ้พวกกลุ่มเนี้ยผมก็เล่นครบไปแล้วนะ แต่ก็จะมาดูผมอยาก มาเล่นให้ทุกคนดูว่าภาพมันจะสวยมากแค่ไหนก็ไปดูกันด่านแรกเลยครับผม เพราะว่ามีเสียงฝนตกด้วย ฝนตกอยู่ แต่ตอนนี้ก็หยุดละ อุ้ยนี่กินเห็ด ไปลุยโลกอุ้ย ปึ๊บ อืมเกมนี้ภาพสวยมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทัชอย่างดี โอเคแล้วก็เกมนี้เขาให้เก็บเหรียญเก็บเหรียญสามเหรียญ แล้วเหรียญเยอะจัง มองไม่เห็น สวย ถึงกระโดดเป็นหินขึ้นมาอย่างที่ นี่เรากินผลปีศาจใช่หรือเปล่าเนี่ย ที่เลย ถึงโดนที่อ้าว บินเฉย ที่ เช็คเอา ถึง อ้าวอ้าวติดติดเพดาน เช็คเอา เช็คเอา อันนี้อะไรอ่ะ วีหมุนกังหันกังหันเป็นกังหัน กังหันกังหันเหรียญ สวยมากเลยอ่ะเกมนี้ โทรศัพท์แบบไม่ได้แบบสเปคแรงแบบสเปคไม่ได้แบบดีมากก็เล่นได้นะ อุ้ยอะไรอ่ะซีนอุ้ย ปีศาจเหตุ อุ้ย โอ้โห มีคนก่อน อืม เฮ้ย ให้เรา ตก ตกลงไปในพื้นอีตกลงไปในทุ่งหญ้าเฮ้ยอะไรครับเนี่ยอุ้ย อุ้ยปีศาจ ปีศาจเห็ด สวย มันมาริโอ นี่เราเป็นมาริโอหรือเปล่า อุ้ยดาบข้างล่างเลย อุ้ยสวย อุ้ยเจออีกละ เก็บเหรียญข้างหน้าก่อน อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย หมีปะเนี่ยหมีนอนหลับ หมีด้วย ใส่แบบสไปเดอร์แมนน่ะ ใส่แบบทาซาน หรืออ้าวเฮ้ยเดี๋ยวลงก่อน อุ้ยสวย ขึ้นไปละจ้า อยู่ข้างบนดีกว่า สวยงาม อุ้ยเจออีกแล้ว ปีศาจเห็ด สวย มาริโอ ดึง ดึงโอ้สวย อุ้ยทางนี้มีอะไร อ่าไม่มี เฮ้ยอุ้ย อ้าว จมน้ำ แต่แบบ จออีไม่ใช่ อืม อืมปึ๊บ บึ้มบึ้ม บึ้มบึ้ม โอ้ โอเคแล้วก็ถึง มีที่สุดแล้วนี่ ก็จบไปด่านแรกกันละ ไปด่านที่สอง นี่ภาพสวยมากเลยอะ ลื่นด้วย กี่โอ้นี้ ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้าขจีอุ้ยกระรอกด้วย อุ้ยกระรอกอุ้ย สวยเกิน นี่อะไรอ่ะ ฟันดาบ นี่ วิฟันดาบจึ๊บจึ๊บเลยเหรอ โลนะครับโล ดึง กระเด็นใส่หน้าวิโลดิจิตอล ดิจิตอล ดึง ดิจิตอล นี่ อุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะ นี่มันตัวอะไรอ่ะ โกเลมเหรอเอ้ยไม่ใช่ดิ นี่มัน ของรักของข้า เอา อาหารไปแล้ว บางลุยโลดอุ้ยอะไรอุ้ย วันนี้ต้องตีละ เฮ้ยเฮ้ยมีลงแบบดิจิตอลมี มีลง เกือบไปละ โอเค อ้าว ฟันหรือเปล่า ดินใส่หน้า ก็ฟันหรือเปล่า อุ้ยมิน รู้แล้วว่าคุณสู้กับมิน ฟันจึ๊บจึ๊บเอ้า เนี่ย อันนี้ก็เลือดลดง่ายจัง ไม่เป็นไรเรามีอยู่ ตรงนี้ต้องเพิ่มเลือดเลย อุ้ยมีอยู่ กินไม่ได้ กินไม่ดีไม่ได้เนี่ย นี่ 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 โดนกระหม่อมอ่ะ โอเคจุดนี้ก่อน จืดนี่ ดึง เก็บอ้าว เอ้ย <laughs> ลืมลืมลืมไปเลย อ้าว อุ้ย อุ้ย อ้าวอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยเมน อะไรของ มาอย่างที่เลยไปอย่างไว อุ้ยมีด ฟันแบบดิจิตอล โอ้ยฝนตกลงมาอีกแล้ว ถ้าไม่ค่อยได้ยินขออภัยด้วยนะครับ ฝนมันตกลงมาอีกแล้ว โอเคถึงแล้วก็ไปกันลูกเอ้ย เอาจมน้ำเฉยอะไรครับเนี่ยโอ้เวลิกูเลย จมน้ำเฉย โอเค เอา เอามันติดมันติด มันติดเพดาน อะไรครับเนี่ย โอเค ฟัน ให้เรือจมก่อน เอา วิสวย ได้แบบชิวๆ ไอ้ตรงนี้ก็มีเหรียญ โอเคไปลุยเลย โอเคถึงจุดหมาย เช็คอิน ก็จบไปแล้วกับสองด่านครับผม ด่านแต่ละด่านนี่ภาพย่างสวย